สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ สวัสดีเพื่อนๆแฟนเพจ scd autoseats นะครับ พบกับผมบิวนะครับ
แล้วก็ก๊อฟครับผม
เอาล่ะวันนี้เราสองคนนะ ออกกล้องแบบคู่ๆกันหน่อย
คู่กันหน่อยนานแล้ว
ปกตินานแล้วที่ไม่ออกคู่กันปกติจะเจอกันแบบเดี่ยวนะ
<laughs>
โอเค
ใช่
วันนี้เนี่ยต้องบอกว่า อยากจะเปลี่ยน mood and tone ในการรีวิว present หน่อย ไม่รู้จะเปลี่ยนมากน้อยแค่ไหนนะ ไม่รู้
ครับได้ครับ
วันนี้อยากจะรีวิวคันนี้เลย Kia Carnival
Carnival SXL
อ่ะ คันนี้ยังไงครับ detail นิดนึง เล่าหน่อย
ต้องบอกว่า ตอนนี้นะ Kia Carnival เนี่ยเป็นรถหายากเป็นรถครอบครัวที่ น่าจับต้องมาเป็นเจ้าของรถน่าใช้และรถคันนี้วันนี้เข้ามาแต่งในส่วนของอุปกรณ์สำคัญสำหรับรถ
อ่ะ
Kia Carnival ที่ควรต้องมี
อืม
ขาดไม่ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบันไดข้าง ไฟท้าย เบาะ VIP ให้มันนั่งสบายขึ้น
ครับ
หรือแม้กระทั่งการต่อรางให้มันใช้งานได้อเนกประสงค์ครับพี่วิว
ใครใช้ Kia Carnival เนี่ยนะครับต้องดูเลยเพราะว่า Kia Carnival เนี่ยตั้งแต่ gen ที่แล้วคือ gen 3จนมาถึงวันนี้
ครับ
gen ที่ 4 แล้วนะครับ
ครับ
ต้องบอกว่า SCD นี่อยู่กับวงการโหเกียร์มานานมาก
แทบจะเป็นเบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งเลย
เบอร์หนึ่ง
คือใครออกรถ Kia Carnival ต้องนึกถึง SCD
ใช
นะฮะ
่
มีทั้งหลากหลายข้อมูลเลยทั้งเรื่องดีเรื่องไม่ดีไม่รู้แต่บอกได้เลยว่าคนพูดถึง
<laughs>
SCD กันเยอะมาก
ใช่ครับ
และ 80% ต้องเอารถเข้ามาแต่งที่ร้านเรา
ถูกต้อง
พูดพร่ำทำเพลงไม่พอไปดูงานจริงเลยดีกว่า
อ่ะเดี๋ยวพาไปดูครับ
เอาละครับตอนนี้กอล์ฟ ก็อยู่บนรถ Kia Carnival เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ detail ของรถคันนี้เบาะคันนี้ติดตั้งแบบนี้ เล่าให้ฟังหน่อยกอล์ฟ
ได้เลยครับ อย่างที่ก๊อฟกำลังนั่งอยู่นะครับ เป็นเบาะ VP นะครับ ซีรีส์ 12 ของทางร้านนะครับ ดีไซน์เนี่ยจะค่อนข้างล้ำสมัย แล้วก็ในเรื่องของงานเนี่ยบอกเลยว่า ตัดเย็บหุ้มหนังตามสีตัวรถนะครับ บอกเลยว่ามันจะ match กันทั้งคันไม่ดูแปลกประหลาด แล้วก็ในเรื่องของเบาะชุดนี้เลยนะครับ ออปชั่นล้นเหลือ ไม่ว่าจะเป็น เมื่อกี้อาจจะสังเกตนิดนึงนะครับ
โอ้โหอย่างล้ำเลยนะ
มีการสไลด์หลบซุ้มล้อเข้าออกแบบนี้ต้องบอกว่าเป็นเอกลักษณ์เฉพาะเราทำเพิ่มเข้ามาเท่านั้นเลย
คือเบาะ VP เนี่ย ต้องบอกว่างานสไลด์ซุ้มล้อเนี่ยนะฮะ มีเฉพาะ scd autoseats เท่านั้นนะแล้วก็ตัวนี้เป็นงานสิทธิบัตรเลยเพราะว่า
ครับ
ใครจะไม่สามารถมา copy ไอเดียแบบนี้ได้ต้องบอกแบบนี้ดีกว่าเพราะว่าการจะติดตั้งงานพวกนี้มันเกิดจากความเข้าใจการทำงานการสร้างงานต่างๆเนี่ยเรารู้แล้วปัญหาของการใช้งานเมื่อติดตั้ง
ครับ
VP ถ้าวันนี้คุณติดตั้ง VP แล้วตรงนี้คือซุ้มล้อคุณถอยไม่ได้คุณก็ติด
ปรับเองก็ติด
ปรับเองก็ติด
ใช่
นะฮะถอยอีกรอบหนึ่งถอยอีกรอบหนึ่งถอยอีกรอบหนึ่ง
ถอยนะครับ นี่ครับ
เห็นไหม หลบซุ้มล้อไปเลยข้อดีคือทำให้ legroom ขากว้างมากยิ่งขึ้น
ใช
และทำให้เบาะตัวนี้มันปรับเอนในสรีระที่นอนสบายมากยิ่งขึ้น
่ ใช่ครับ แล้วยังมีในส่วนของ
นี่
option อย่างพวกมาตรฐานละกันเบาะอุ่นเบาะเย็นเบาะนวดสามารถทำได้ทั้งหมดนะครับ
แต่เมื่อกี้เห็นนิดนึงนะเบาะตัวนี้มันสามารถยกหน้าขึ้นมาได้นิดนึง
โอ้อันนี้เป็นคำสั่งลัดอันนี้เป็นเฉพาะของซีรีส์12นะครับกดปุ่มเดียวไปเลย
ได้นะได้ไหม
อาจจะต้องแบบ reset นิดนึง เดี๋ยวก่อน ไม่ได้
อันนี้ดีกว่า นี่ก็ได้อ่ะ
โหมดนี้เป็นโหมด Zero Gravity นะครับมันจะทำให้เราเนี่ยเหมือนนั่งอยู่บนสูญญากาศเลยนะครับอวกาศเนี่ยคือมันจะมีการยกล้อขึ้นนะครับ
นี่
ปรับเอน ลอยตัวนะครับลอยตัวอยู่ในสรีระที่นั่งสบาย แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นรุ่นนี้มันจะค่อนข้างกระชับนะครับ หลังเนี่ยรับเต็มที่เลยอย่างก็สูง 170 เนี่ยก็คือนั่งในสรีระที่สบายมากๆ option เหลือๆและยังมีพวก heart rate การวัดชีพจรของหัวใจด้วย
อันเนี้ยต้องบอกเลยนะว่าใครที่มีผู้สูงอายุโดยสารนะฮะเดินทางไกลๆบางทีแบบอยากรู้ว่าเลือดลมเดินเหินเป็นยังไงบ้าง
ครับ
มันมีโหมด heart rate ในตัวเอานิ้วไปสัมผัสปุ๊บมันก็สามารถวัดค่าชีพจรได้วัด บัตรออกซิเจนได้โหล้ำมากๆเห็นไหมนิ้วแดงๆแบบนี้โอ้สวยงามนะฮะบอกเลยว่า คือได้รู้นะว่า
ได้รู้ว่า
คนนั่งก็รู้สึกตื่นเต้นขนาดไหนแบบบางทีคนขับรถแบบโหขับทางไกลบอกโอ้ยขับเร็วขับซิ่งเช็คได้เลย
ใช่ ถูกต้องครับถูกต้อง
นี่
แล้วก็ตัวดีไซน์เบาะยังมีในส่วนของที่วางโทรศัพท์ข้างๆด้วยนะครับทางขวา
เจ๋งเจ๋ง
สามารถวางเข้าไปอะไรอย่างนี้เคสใหญ่หน่อยอาจจะติดเคสครับรุ่นเล็กกว่านี้หรือถอดเคสออกนะครับก็สามารถวางชาร์จได้เลย
ได้ทำมันที่ wireless charge
เป็น wireless charge ตรงนี้ด้วยนะครับในเบาะ
ในตัว
VP รุ่น 12แล้วก็ที่เห็นข้างๆตรงนี้คือเป็นจอสัมผัสเป็นการสั่งการผ่านทัชสกรีนนะครับเป็นตัวจอตรงนี้ปรับเดินหน้าถอยหลังโดยไม่ต้องจิ้มก็ทำได้นะครับจะมีปรับเอนนอนโดยไม่ต้องจิ้มเป็นคำสั่งลัดตรงนี้ก็ทำได้เหมือนกัน ใช้งานง่ายๆทั้ง2ระบบนะครับแบบนี้เลยครับผม คำสั่งลัดก็ได้ทัชสกรีนก็ได้
เป็นไง
ครับ
อย่างล้ำเลย
ล้ำมากๆ
รุ่นอะไรนะรุ่นอะไรนะ
VP Series รุ่น 12
12 นะฮะใครสนใจงานเบาะ VP รุ่นนี้ก็ลองทักเข้ามาดูได้ยังไม่หมดนะ
ครับ
สำหรับรถ Kia Carnival คันนี้นะยังมีในส่วนของงานที่ต้องบอกว่ากว่า 80% ที่เข้ามาจะต้องทำก็คืองานต่อรางเดี๋ยวไปชมด้านหลังกันดีกว่าครับ
พาไปครับ
โอเคครับก่อนที่เราจะเปิดฝากระโปรงท้ายอยากให้ดูอะไรสักนิดหนึ่งนะครับเห็นอะไรไหมครับอันนี้คือไฟท้าย Kia Carnival นั่นเองนะครับเท้าความนิดนึงครับไฟท้าย Kia Carnival เนี่ยนะครับ ไฟเลี้ยวเนี่ยนะครับเป็นปัญหามากนะครับสำหรับผู้ใช้งานในประเทศไทยแล้วกันนะครับไฟเลี้ยวของรุ่นนี้นะครับอยู่ด้านล่างนะครับอยู่ด้านล่าง นะครับไฟเบรกก็คืออยู่ด้านบนตามมาตรฐานแต่สิ่งสำคัญคือบ้านเราเนี่ยนะครับใครหลายคนแบบกังวลใจว่าการขับรถกระชั้นชิดติดไฟแดงนู่นนี่นั่นเวลาเปิดไฟลงไฟเลี้ยวจะมองไม่เห็นนะครับเขาก็เลย นำเข้ามาแปลงเพิ่มระบบอ่ะเดี๋ยวผมสาธิตวิธีให้ดูนะครับอันนี้เป็นไฟท้าย Kia Carnival แปลงเพิ่มระบบรุ่น V3 นะครับไฟเบรกก่อนไฟเบรก
เบรกครับ
นี่ ไฟเบรกนะฮะชิ้นนี้เนี่ยเราเพิ่มไฟเบรกเข้าไปนะครับแล้วชิ้นนี้เราก็เปลี่ยนเป็นในส่วนของไฟทับทิมปล่อยเบรกครับปล่อยเบรกอ่ะแต่เบรกอีกรอบหนึ่งเห็นไหมฮะ ความชัดเจนแบบนี้เลยนะครับไฟเลี้ยวซ้ายครับเลี้ยวซ้าย นะฮะเห็นไหม ปกติอยู่ด้านล่างนะครับเราเพิ่มมาอยู่ด้านบนนะครับแบบนี้เลยเลี้ยวขวาครับเลี้ยวขวา นี่แบบนี้ฉุกเฉินหน่อยครับฉุกเฉิน เห็นไหมฮะฉุกเฉินพร้อมแตะเบรกไปด้วยครับนี่เห็นชัดเจนเด่นชัดแบบนี้ได้ความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นอ่ะทีนี้ปิดทั้งหมดเลยครับปิดให้หมดเลย อ่ะมาโหมดกลางคืนกันบ้างนะครับกลางคืนนะครับกลางคืนไฟหรี่ครับ นี่ เปิดมาแบบนี้เลยครับเลี้ยวซ้ายอีกรอบหนึ่ง เลี้ยวขวาอีกรอบหนึ่งครับพร้อมกับฉุกเฉินหน่อย เหยียบเบรกไปด้วย เห็นไหม ได้ความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับใครที่ใช้รถอยู่แล้วและยังไม่ได้แปลงตรงนี้ลองไปดูนะครับว่าเห็นเด่นชัดหรือเปล่าถ้ารู้สึกว่าเห็นเด่นไม่เด่นชัดลองมาทักปรึกษาดูนะครับมีหลายเวอร์ชันมี V1 V2 V3 อันนี้คือ V3 ไฟทับทิมและพร้อมไฟเบรกอย่างนี้เลยเอาล่ะประมาณนี้ครับก๊อฟขอบคุณครับอ่ะ เดี๋ยวเปิดไปดูบ้านภายในดีกว่านะครับ อย่างที่บอกตอนต้นนะฮะ 80% ลูกค้าใช้ Kia Carnival เนี่ยมักจะทักมาหา scd autoseats เพื่อที่ว่าจะทำในส่วนของการเสริมรางต่อรางต่างๆนะครับตัวนี้นะครับอ่ะตัวนี้จะเป็นการต่อรางแบบ ไม่เก็บเบาะนะครับแบบไม่เก็บเบาะคือแถวที่4เดิมเอาออกไปเลยนะครับเดี๋ยวให้ก๊อฟสาธิตนิดนึงดีกว่า ตัวนี้ยังไงครับก๊อฟเพิ่มเติมหน่อยขายงานบ่อยๆตัวนี้
เดี๋ยวสาธิตการใช้งานก่อนนะครับ ก็คือเดี๋ยวเราลองปรับเบาะนะครับ
ครับ
ไปตำแหน่งเดิมของตัวรถก่อนก็คือตำแหน่งเบาะแถวที่ 3เริ่มจากตำแหน่งเดิมของตัวรถก่อน
ครับ
นี่คือตำแหน่งเดิมของตัวรถรถจะมาเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนแถว 4 เนี่ยเขาจะมีเบาะของเขาอยู่ที่เป็น standard ของรถนะครับ วันนี้นะครับเราเนี่ยมาต่อเติมรางนะครับ เพื่อให้มันได้ใช้ประโยชน์จริงนะครับ ในส่วนของ เปิดเบาะออกมา เปิด ตัวพรมกระดุมออกมาก่อนนะครับ เราจะทำเป็น ช่องเก็บของจากของเดิมที่จะเป็นช่องเก็บเบาะวันนี้เก็บของเพิ่มเติมได้มากขึ้น เราติดตั้งเพิ่มเติมในส่วนของพวกไฟ พวกนี้เวลาเราหยิบของข้างใต้ได้ใช้ประโยชน์จริงได้เห็นหยิบง่ายนะครับแล้วก็ ปัจจุบันเนี่ยเราทำเป็นแค่บล็อกตรงกลางแค่บล็อกเดียว เพราะว่าถ้าสังเกตช่องซ้ายช่องขวามันจะค่อนข้างที่จะแคบนะครับ ใส่ของลงไปชิ้นใหญ่ๆอาจจะยังใส่ไม่ได้ วันนี้ก็เลยเอาสวยงามก็คือใช้แค่ตรงกลางช่องเดียว แต่ถ้าอยากได้จะเป็นช่องข้างๆด้วยก็ request มาแจ้งมาได้ครับ
เนี่ยครับคืองานต่อราง อันนี้เขาเรียกว่าต่อรางนะครับ เน้นเลยว่าต่อรางแบบไม่เก็บเบาะแต่ถ้าแบบเก็บเบาะตัวนี้รางมันก็จะสั้นมาหน่อยเนาะ
ถูกต้อง
เราก็สามารถดึงขึ้นมาใช้งานได้ เผื่อว่าใครบางท่านเนี่ยบางบ้านเนี่ยกังวลใจเรื่องของข้อกฎหมายนะฮะอยากให้เก็บครบทุกแถวก็สามารถปรึกษาได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วนอกเหนือจากงานตัวนี้นะคันนี้ก็จะมีติดตั้งในส่วนของพวกบันไดข้างนะครับชุดบันไดข้างซ้ายขวาสำหรับเหยียบขึ้นลงนะครับ
ได้ครับ
เพราะว่ารถเนี่ย จากพื้นสู่ ตัวขอบประตูเนี่ยนะครับมันค่อนข้างสูงก็ต้องติดตั้งบันไดเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นไอเดียหนึ่งเหมือนกันครับ ใครสนใจงานติดตั้งต่างๆ ลองทักมาหา scd autoseats ดูนะครับ ก็มีหลายสาขานะที่ไหนบ้างก๊อฟ
ได้เลยครับ 2 สาขาครับพระราม2ที่บางขุนเทียนซอย2ที่นี่เลยโรงงานเราก็จะมีหน้าร้านที่รามอินทรา34ก็สามารถเข้าไปดูหน้าร้านไปดูงานในส่วนของเบาะที่นู่นได้เหมือนกันนะครับเจอกันที่นู่นก็ได้
ที่นี่เลย ครับ หรือจะเป็นผ่านเว็บไซต์ www.scd-autoseats.co.th นะครับ หรือจะเป็น Facebook Fanpage ฝากไปกดไลค์กดแชร์ด้วย ฝากไปดูรูปอะไรพวกนี้ด้วย YouTube Channel ยังไง
ก็ scd autoseats search ก็ขึ้น search ก็เจอ
Subscribe กันหน่อย
ได้เลย แล้วก็มีผลงานติดตั้งให้ติดตามมากมาย
นะครับ ยังไม่หมดขอแถมทิ้งท้าย
ครับ
เดี๋ยว เร็วๆนี้นะครับ ประมาณวันที่ 20 ถึง 2 เมษายน 20 มีนาถึง 2 เมษาย
ถูกต้อง
นเราจะมีงาน
มอเตอร์โชว์
มอเตอร์โชว์ มอเตอร์โชว์ครั้งที่
<laughs> มอเตอร์โชว์
44 แล้วนะครับ
ครับ
ปีนี้เราก็ไปออกบูธเหมือนกันบูธปีนี้ SCD เนี่ยจะยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างมาก เราจะได้เห็นไอเดียการตกแต่งรถ ไอเดียในการเลือกซื้อเบาะต่างๆนะครับ
ใช่
ไปดูผลงานได้
ไปดูรูปแบบต่างๆ หลายแบบนะครับว่ารถเราทำอะไรได้บ้างทำยังไงให้มันนั่งสบายได้บ้างไปดูกัน
โปรโมชั่นก็หลากหลายด้วย
ถูกต้อง
ฝากไปด้วยครับ แล้วก็ใครอยากได้บัตรเข้างานนะครับ พร้อมแจกแล้วนะ
พร้อมแจกแล้ว
ทักมาหาทักมาขอได้นะครับ
เดี๋
มีร่วมพันเป็นหมื่นใบ
ยวมีส่งไปให้ทางบ้านหรือใครไม่สะดวกก็มาเจอกันหน้างาน
หน้างานก็ได้นะ เบอร์ติดต่อขึ้นให้แล้วโทรมาได้เลยนะครับ
ได้
วันนี้บิวและคุณก๊อฟก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน
ลาละครับ
พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ